เอานะครับผมก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับผม KARUMA นะครับแล้วนี้เรามาอยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest กันในเซิร์ฟเวอร์ที่ 646 นะครับผมโอเคนะ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมเราจะมาทำการรีวิวการปลุกตื่นทางด้าน ซอมบี้แมน SSR บวกนะครับเป็นตัวละครใหม่ที่เข้ามาในทีมเราณเวลานี้นะก็ เอามาแทนทางด้านทัตสึมากินะครับสำหรับ PVP นะ ก็จะมีตัวอะไรบ้างนะครับสำหรับทีมเราตอนนี้นะแล้วก็พาไปดูนะครับว่าความเก่งของซอมบี้แมนอ่ะมันเก่งยังไงบ้างนะตัวนี้นะ แล้วก็จะมาอัปเดตพลังทีมในเซิร์ฟเวอร์นี้ แล้วก็1วันผมทำอะไรบ้างผมพามาดูนะก็วันนี้ ดวงซวยนิดหน่อยนะครับก็คือเวลไม่ถึง70นะคือเราผิดเป้าหมายไปหน่อย คือตอนแรกอ่ะเรากะว่าถ้าเราเวล70อ่ะเราจะปลดล็อกตรงนี้เกลวินเราจะคนแรกไงเราจะลุ้นเอาของคนแรกนี่เห็นไหมทำภารกิจคนแรกแต่ว่ามาดันซวยนะ คืออัดพลังงานเนี่ยพลังงานผมซื้อจนหมดแล้วนะอย่าหาทำตามนะ อัดจนแบบ750อ่ะแต่แม่งแบบ มันไม่ทันนะจริงๆมันไม่ถึงนะมันขาดอยู่ประมาณ600นะตรงนี้นะ คือก็นั่นแหละนะเวลไม่70พลังเลยหยุดอยู่ที่เดิมนะ3ล้านกว่าๆนะ ก็มาอัปเดตพลังทีมกันนะสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้ อัปเดตพลังนะก็อันดับ1เป็นผมนะครับ3 ล้าน 2นะ อันดับ2เป็นด้านเสียเต้นะเปลี่ยนชื่อเป็นกระบองโน1เป็นที่เรียบร้อย2,700,000นะครับตรงนี้นะอันดับ3เป็นวันใหม่นะวันใหม่ก็สุสีกับคุณโยชินะ คือสูสีกันมากนะพลังห่างกันแบบหลักหมื่นนะ ก็วันใหม่อยู่ที่2,680,000ส่วนทางด้านอันดับ4โยชินะครับ2,640,000นะแล้วก็อันดับ5เป็นคิริโตะนะครับเกือบ2ล้านแล้วนะ ตอนนี้พลังในเซิร์ฟเริ่มตามเราทันแล้วนะ คือห่างกันเราประมาณ2เท่านะสำหรับ top ลงมา ขนาดนะครับที่1ครับตัวละครสุดแกร่งก็อยู่ที่2ครับอันดับ1เป็นทางด้านไดยานะ คือในคนนี้บอกเลยว่าปั้นโหดมากปั้นแค่แบบตัวเดียวอะแต่มันเอาสุดอะตัวนี้ คือแบกทีมได้นะปั้นอย่างนี้ก็แบกทีมได้เหมือนกันนะสำหรับทีมแบบนี้นะ ก็กิวนะครับกิวอยู่ที่1เหมือนเดิมนะคือไม่มีใครล้มมาได้นะตรงนี้นะ วอลกิวบอกเลยโดนแน่ไอ้พวกที่ยิงยาน่ะ ก็ตัวละครนะครับผมแล้วผมพามาดูนะครับตัวละครนะก็อันดับ1เราใช่ไหมเรามีทางด้านซอมบี้แมน เข้าทีมมาใหม่ไปดูสองคนอื่นดีกว่านะเสียเต้มีกระบองเหล็กที่โหดตึงและอันตรายสุดในเซิร์ฟนะตรงนี้ ก็ของเขาเป็นอย่างเงี้ยดูดิของเขาเวอร์นะ สำหรับเสียเต้นะครับไปดูทีมเราดีกว่าไปสองมาแล้ว ทีมเรานะครับผมทีมเราก็นี่เลย ซอมบี้แมน3ดาวแล้วนะ ก็จริงๆขึ้นดาวม่วงได้นะครับแต่ว่าเราขาดเศษตรงนี้ค่อนข้างเยอะนะก็เลยยังไม่ปลุกตื่นดาวม่วงให้นะ เพราะว่า ดาวม่วงอ่ะถ้าอยากได้ความเร็วจริงๆอ่ะมันควรจะต้องไปแบบ5ดาว5ดาวม่วงนะจริงๆมันจะถึงจะเก่งจริงๆนะแต่ว่าน่าจะนานหน่อยถึงที่เราจะทำได้ แต่ก็มีแววทำได้อยู่เพราะว่าเรามีเศษอันนี้เยอะไอ้กล่องเศษเลือกเรามีเป็น100กล่องอ่ะ แต่เรายังไม่ได้เอามานะเนี่ยเรามีอยู่เนี่ยเห็นไหม99กล่อง แรกมีเยอะนะแต่ว่าไปปลุกตื่นมานะ แล้วก็อีกอย่างนึงนะครับคือตรงนี้ นี่เรายังไม่ทำคลิป บอกเลย G4 เอาแน่ บอกไงนะครับ รอดูเลย G4 ปลุกตื่นใน ID นะ แล้วก็ถ้า G4 มาใช่ไหม G4 มาถามว่าเอาแทนตัวอะไร ใช่ครับ G4 มา ผมจะเอามาแทน ปีศาจเราจะลงทีมปีศาจไม่ใช่มาแทนใครหรอก เราไปเล่นทีมปีศาจนะ แล้วก็ G4 ไปแบก ฝั่งปีศาจไปนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับถ้าจะเอา G4 เข้าตี้นะประมาณนี้ประมาณนี้แล้วผมก็จะมาแนะนำอีกหนึ่งอย่างนะครับ คือกิจทางด้านกิจนี้นะ คือกิจยังไม่จบนะครับ อีก2วันแล้วนะ อีก2วันจะจบนะ ก็คือใครที่ยังไม่ได้แลกอันนี้เป็นทางด้านสีเหลืองหน้าตัวเหลือง นี่ผมแนะนำว่าควรแลกอันนี้เก็บไว้ ตอนแรกผมแนะนำเป็นอันนี้กับอันนี้ใช่ไหมอันนี้2เนี่ยพอก่อนก็ได้นะ เอาไปแลกอันนี้ให้หมดเลย อันนี้ผมมองว่าไม่ของดีจัดนะ เอาจริงๆมันของดีมากนะ ผมดองก็40อันละ คือถ้าว่า75เปิดอะแล้วเปิดหมดอะแล้วถ้าแม่งได้ของม่วงเป็นแถวอะ คือมันจะปลดล็อกตาม step ตามนี่นะตาม status นะ คือ6ชิ้น8ชิ้นไปก็ว่ากันไปนะตรงนี้นะ คือยิ่งปลดล็อกเยอะ มันยิ่งพลังเด้งเยอะนะเป็นล้านนะตรงนี้นะแนะนำว่าควรแลกนะสีเหลืองนะ สีฟ้านะกิจกรรมที่ทำก็ไม่มีอะไรให้แลกละผมจะแลกเป็นทางด้านอันชิ้นนี้แล้วก็2ชิ้นนี้แล้วก็จบละ ไม่น่าแลกนะ ส่วนทางด้านปาร์ตี้นะครับ ปาร์ตี้เราก็อยู่ที่3แล้วนะสำหรับอันดับโดยรวมนะคือเราดันมานะครับจากทางด้านอันดับ20กว่าๆนะจาก150นะ ก็พี่ออยนะมาจัดปาร์ตี้รัวๆนะ ตรงนี้ เราก็น่าจะได้ที่3นะครับแล้วที่3ได้อะไรใช่ไหมมาดูนี่ นี่ที่3มันได้กรอบรูปมา1แล้วก็ได้ตัวม่วงนะจริงๆอย่างที่2นะเพราะว่ามันได้ไอ้เนี่ยชิ้นส่วนลูนานะ เป็นขั้น2มันใช่รูนไหมอันเนี้ย ผมเล่นไม่ทันนะคือผมเลิกไปก่อนนะอันนี้เรายังเล่นไม่ทันนะเราเลยแบบ ไม่รู้นะว่ามันคืออะไรนะ มณีใช่หีบเลือดมณี นี่นะ ตัวม่วง15ใบอันดับ1น่าจะยากเกินไปไม่เอาได้นะเอาที่2อันนี้2อันนี้1ก็ถือว่าโอเคนะ แต่จริงๆอันดับอื่นก็คุ้มแล้วนะเนี่ยตัวม่วงอ่ะแต่ว่าเอานี่นะ10ตัวม่วง15ใบเอาแน่อันดับ2นะ ก็วิธีได้นะครับก็คือเราต้องมาจัดปาร์ตี้ สีเหลืองนะเป็นปาร์ตี้นี้นะเป็นปาร์ตี้สุขสันต์นะเป็นปาร์ตี้พิเศษจัดไปปุ๊บเราจะได้มา150ถ้าคนเข้างานเราครบนะตรงนี้นะ ก็แนะนำนะครับเนี่ยปาร์ตี้ฟรีนะมาเข้าเลยนะคือผมเข้าไปหมดแล้ว เข้าไม่ได้นะเราก็จะไม่เข้านะนี้เราก็ กดเล่นๆไปสัก100เพชร เพื่อเราจะเอาไปแลก2ชิ้นนี้ให้ได้ไวที่สุดนะเรายังเหลืออีก2ชิ้นนะที่เรายังไม่ได้แลกนะ แล้วครับผมตรงนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับกิจทางด้านกิจนี้นะแล้วก็กิจยานโปรอส คือเป็นกิจที่เวนมากนะเมื่อวานกิวเราอยู่ที่1นะแล้วแม่งก็โดนตีตกไป900กว่านะ คือลุมจัดกิวเรากิวเดียวหรือเปล่านะตรงนี้ก็ไม่แน่ใจนะคือแบบจากอันดับกว่าๆล่วงมา พลังงานนะครับแนะนำว่าพยายามรับได้ก็รับนะรับให้แบบตรงเวลามันจะมีเวลาบอกของมันนะ10 โมงถึงบ่าย 3 16 โมงถึง 19 นาฬิกาก็คือ1 ทุ่ม พยายามเข้ามารับในช่วงเวลานะ คือถ้าเรารับช้าใช่ไหมมันจะต้องเสียเพชรรับ20เพชรนะ อันนี้ก็เดี๋ยวจะใช้พลังงานไปเลยแล้วกัน ปลุกตื่นทางด้าน พี่ดำไหมเพราะว่าตอนนี้ทีมเรามันกรอบไอ้นี่หมดละ หรือว่า ทำตัวอื่นอ๋อทำไม่ได้โอเคโอเค เราไปทำตัวอื่นดีกว่านะให้ขึ้นแบบกรอบอันนี้นะ ราชาทะเลลึกเหรอ ต้องทำเหรอโอเคทำไป ต้องทำนะผมตรงนี้นะคือเราต้องเอาพลังงานมาใช้นะ เพื่อที่เราจะได้ไอ้แต้มพวกนี้ไปแลกแล้วก็ศูนย์ฝึกอะศูนย์ฝึกเรามันจะอัพเวลนะ พยายามอัพให้ได้8ตัวนะครับ8ตัวที่ว่า นี่ก็คือ8ตัวตรงนี้8ตัวในศูนย์ฝึกอะเนี่ยพยายามอัพเวลมันต้องสูงนะเพราะว่าตัวที่เราใส่ในศูนย์ฝึกตรงนี้ มันจะไปอัพตามไปด้วยนะตรงนี้นะประมาณนี้ ส่วนตรงนี้นะครับถ้าไม่มีเงินก็ไม่ต้องอัพก็ได้นะ ค่อยมาอัพตอนแบบตังค์ลดเหลือๆจริงๆนะค่อยมาอัพนะ ก็ส่วนแลบวิจัย ก็พยายามเคลียร์ถึงด่านสุดท้ายนะสำหรับแลบวิจัยนะ แล้วก็ด่านคอฝึกฝนอ่ะด่านคอฝึกฝน ตรงนี้คอฝึกฝน ก็พยายามมาเคลียร์ด่านสุดท้ายแล้วก็เนี่ยมาเปิดตัวละคร คือด่านนี้จะรีทุกวันที่วันจันทร์กับวันพฤหัสตอนเช้านะได้คิงอยู่อามารับไป แต่ตอนนี้ตัวละครเรามันยังค่อนข้างไก่นะ ค่อนข้างไก่เลยแหละตัวละครเรานะ โอเคไม่มีตัวใหม่เราลองไปตีกันนะตอนนี้รางวัลเราได้แหละอ๋อยังไม่ถึง1,600,000โอเค ลองตีกันดูนะว่าจะถึงไหมนะเอาคิงใส่อ่ะ ประมาณนี้ทีประมาณนี้ไปรอลุ้นกัน ไปรอลุ้นกันว่าจะได้หรือไม่ อันนี้ยืนหน้าเลย เราไหวอะ ไหวแค่ยืนหน้านะไม่ต้องไปหวั่น กดข้ามไป ขอให้ได้ประมาณ1,600,000เราจะได้ของหีบมาเลือกนะ โอเคได้เท่าไหร่2 ล้านไหม โอเคโอเคครับเราได้นี่มาพอดีนะเห็นไหม มันไม่ใช่หีบเลือกนะเป็นหีบสุ่มนะครับว่าเราจะได้กล่องอะไรนะคือพยายามตีให้ได้ถึงกล่องเนี้ยพอเลย นั่นแหละกิจกรรมตรงเนี้ย แล้วก็อันนี้แลกของตามที่เราขาดนะครับไปดูทางด้าน ในห้องวิจัยในเฮาส์นะแล้วก็ขาดอะไรค่อยมาแลกนะตรงนี้นะ ก็เราจะไปลุ้นกล่องเมื่อกี้กันนะครับว่าเราได้อะไรมานะ กล่องเมื่อกี้นี่กล่องนี้เป็นสีม่วงโอเค ได้โซ่บสีส้มมาก็ยังดีนะยังดียังดี อันนี้ตัวดำผมลองไว้ได้160ใบแล้วก็ตัวอาวุธ40ใบเป็นที่เรียบร้อยนะตัวม่วง5ใบนะ อันนี้นะครับเอาไว้อัพได้นะอัพการ์ดอัพดาวนะคือตรงนี้การ์ดบัฟ มันอยู่ในขั้นนี้มันอยู่ในขั้นที่แบบเราปลุกตื่นไปแล้วมันจะมีขึ้นให้นะ ก็ต้องรอเวลประมาณ80นะครับถึงจะเปิดล็อกนะตรงนี้นะก็โอเคนะผมเดี๋ยวเราจะพาไปตีคนกันดีกว่านะครับว่า เราเอาซอมบี้แมนมาเนี่ยมันคุ้มค่าไหมนะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคือ เอาซอมบี้แมนไม่ได้ตบคนในเซิร์ฟนะก็ไล่จากเสียเต้แล้วกันนะไล่จาก top 2ลงไปข้างล่างแล้วกัน ก็ตีเสียเต้ไปแล้วกันนะตรงนี้นะไป ลุยครับจัดที่เสียเต้มาแล้ว จังหวะนี้ตัวใครเปิดก่อน แน่นอนครับซอมบี้แมนผมเปิดก่อนอยู่แล้วแน่นอนไม่ต้องห่วงซอมบี้แมนผม ulti ไปใบมีดหมุนวนจากซอมบี้แมนไป damage อยู่ที่เท่าไหร่250,000แล้วผมลืมพาไปดูของซอมบี้แมนนะเดี๋ยวท้ายคลิปผมพาไปเปิดของซอมบี้แมนนะครับว่า ได้ของท้องกี่ชิ้นนะครับสำหรับซอมบี้แมนนะ ซื้อริวแบบมังกรเหินนภามาจากซื้อริวเตะไป2 ล้าน ulti ต่อ ulti ต่อ 22 ล้าน 22 ล้านแล้วติดกระดูกหักสีทองทั้งตี้ กระดูกหักสีทองทั้งตี้แบบนี้แต่ว่าเราไม่มีทัตสึมากิในการไล่โจมตีนะ แล้วก็บองเหล็กเขาฟาดมาที่กระบองเหล็กแล้วหงายท้องแบนเป็นที่เรียบร้อยทัตสึมากิไล่โจมตีมาอีก2 ล้าน damage 2 ล้าน damage แล้วฟุบุกิไล่ปาดมา damage ที่เท่าไหร่3 ล้าน 5 damage 3.5 ล้าน damage แล้วอัศวินจักรกลปาดมา โจมตีเนี่ยที่จำกัดมาจากที่อัศวินจักรกลแล้วซุยริวเราไม่ตายนะ แต่ว่าไม่ตายนะไม่ตายโอเคยังไม่ตายยังไม่ตายซอมบี้แมนเราตายยังอะ โอเคซอมบี้แมนมันมีตายเกิดโอเคโอเคโอเค ทุบดินแตกสลายจากมิวซากาดไปนะตรงนี้ ตุ้ม6 ล้าน damage 6 ล้าน damage แล้วติดไอ้นี่นะชำนาญบทขยี้นะเห็นไหมใต้ตีนอัศวินจักรกลมันติดชำนาญบทขยี้ใช่ไหม ทำให้ทีมเราตีแรงขึ้น ทีนี้แหละตัวอะไรตีก็ตายนะสำหรับซอมบี้แมนเอ้ยสำหรับไอ้นี่นะ ทางด้านอะไรนะอัศวินจักรกล เฮ้ยแล้วซอมบี้แมนเราไม่ได้เล่นเราคิดถูกคิดผิดที่ปลุกตื่นมานะคือมันโดน damage อะไรไม่รู้มันไม่ได้คืนชีพขึ้นมานะ ตรงนี้ละปาดมาที่โจมตีเหนือขีดจำกัดจากอัศวินจักรกลมาที่6 ล้าน damage แล้วจังหวะนี้ วัคซีนเอ้ยนี่ผมไม่ตายนะเมือฟ้ากาศนะวัคซีนแมนเฉยเลย ตรงนี้นะกระบองเหล็กเขายังแอบอยู่นะกระบองเหล็กอยู่ข้างหลัง อัศวินจักรกลรับตีนไปนะ แล้วอัศวินจักรกลเขาปาดมา6 ล้าน แล้วกระบองเหล็กฟาดมาที่ใครฟาดมาที่เมลซากาศตัวรับตีนยังไงล่ะแต่ไม่ตายนะครับเพราะมันไม่ติด critical นะ แล้วโจมตีเนี่ยขีดจำกัดมาจากอัศวินจักรกลมาต่อตีไปที่เมลซากาศแต่ว่าไม่ตายนะครับ turn ที่2นะ ก็เมลซากาศบทขยี้บทขยี้ขอขยี้หน่อย ก็ซอมบี้แมนลุกขึ้นมาแล้วไม่โดน damage แบบนี้สวยใบมีดหมุนวนไป buff speed ด้วย buff speed ให้ทั้งทีมแต่ buff ทำไม buff ทำไม อันนี้อยากรู้ buff ทำไมนะเพราะว่า ตัวมันไก่แจ้นะ buff มาทำไมนะ ก็ลงไปตายอีกเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ ซอมบี้แมนลงไปนอนหลับ รวมคุยกับลากมะม่วงนะ ก็ ซุยริวต่อยไปนะซุยริวต่อยไป แล้วทีนี้โจมตีหน่อยที่มันกัดมาจากอัศวินจักรกลมา อัศวินจักรกลแล้วก็กระบองเหล็กฟาดกระหน่ำมา ตายไหม turn ที่3แล้ว turn ที่3แล้วยังยืนอยู่ได้นะเพราะเราจะไปตาย turn ที่4ยังไงล่ะ มันยังไม่ถึงเวลาตายของข้า เมลซากาฝากบอกมานะคือแบบยังไม่ถึงเวลาตายของเมลซากานะตรงนี้นะ ก็เมลซากาป่าไปนะครับที่ 80,000 damage แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับติดจำนำเบิกขยี้ไปแล้วได้ลูกไฟมา9ลูกแล้วซอมบี้แมนบอกใบมีดหมุนวนจากซอมบี้แมนมา 87,000เมื่อไหร่จะตายครับนี่เซเป้ มีกี่ชีวิตวะเนี่ย ชีวิตมีเท่าไหร่ ชีวิตเหลือเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่ไม่รู้แล้วเมื่อกี้ดูไม่ทันด้วยเหลือ3หรือเปล่า เหลือ3หรือเปล่าแล้วทางด้านตายไปคู่นะตายไปคู่เรียบร้อย แต่ไม่ต้องห่วงนะครับเพราะเรายังมี speed อยู่นะคือเรายังไม่ตายสักตัวนะไอ้นี่นะอัศวินจักรกลเรานะ อัศวินจักรกลเรายังตายศูนย์อยู่นะครับตรงด้านนี้นะ ก็ฟาดมาที่อัศวินจักรกลเราไม่เข้าด้วยไงประเด็น ไม่เข้านะแล้วกระบองเหล็กฟาดกระหน่ำมาจากกระบองเหล็ก กระบองเหล็ก กระบองเหล็กฟาดไม่ตายเหมือนกันอัศวินจักรกลผมยังถึกนะตรงนี้นะ เขาก็ปาดไปที่ซุยริวนะครับแล้วว่าซุยริวเรายังไม่ตายเหมือนกันนะ แต่ซุยริวบอกขอตีคืนหน่อยสิหมัดมังกรเหินนภาจากซุยริวไป ตีไป1 ล้าน damage อัดไปกระบองเหล็กกระบองเหล็กโอเคโอเคกระบองเหล็กเขาเลือดลดนะ ดูบีหน่อยที่จำกัดมาจากอัศวินจักรกลต่อโอ้โหสู้กันนานจริงๆนะครับผมก็เสียเต้นี่นะ คือตีคนอื่นนะครับมันจะไวกว่านี้นะแต่ว่าตี top 2ไง เสียเต้เขาตึงนะตรงนี้นะเลยสู้กันนานนิดนึง อันนี้รอบสุดท้ายแล้ว รอบสุดท้ายแล้วรอบสุดท้ายแล้วนะเสีย เป็นที่รอบสุดท้ายแล้วนะโจมตีหน่วยขีดจำกัดมา โจมตีหน่วยขีดจำกัดไปตายเป็นที่เรียบร้อย เหลือกระบองเหล็กคนเดียวนะกระบองเหล็กบอกขอฟาดหน่อยดิ ขอให้ผมตายทีเถอะโอเคผมตายสวยผมจะได้ไล่ปาดได้นะตรงนี้นะ ช่วงแรกเขาตีผมตายเพราะว่าผมจะได้ไล่ปาดได้นะแล้วก็ปิดงานไปเป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับเสียเต้นะ ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับการเล่นซอมบี้แมนในเซิร์ฟเวอร์นี้นะใครที่กำลังตัดสินใจอยู่นะครับว่าจะซอมบี้แมนหรือว่าเอาดาร์กชายนะผมแนะนำว่า ซูเปอร์ดอยดาร์กชายดีกว่าครับ ประมาณนี้นะสำหรับ ตัวละครซอมบี้แมน SSR บวกแต่ว่ามันก็เป็นตัวรับตีนได้นะ สมมุติถ้าเราแบบไม่มีเมลซากาใช่ไหม ถ้าเราไม่มีเมลซากานะเราเป็นทางด้านพี่ดำแล้วกัน ไม่ได้ต้องเป็นทัด แต่ครบคอนะ แล้วก็เอาซอมบี้แมนมันยืนรับตีนได้นะตรงนี้ประมาณแบบจับแบบนี้ได้นะคือ สวินตะกลเขาก็จะปาดมาที่ซอมบี้แมนเราอย่างเดียวนะครับทางด้านนี้นะ ก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูดีกว่านะครับว่า ทีมเราอ่ะ คือซอมบี้แมนใช้ของอะไรนะ ซอมบี้แมนนะครับผมจะอัพแค่โจมตีนะครับ HP ยังไม่ได้อัพนะเพราะว่ามันคืนชีพมามันก็ตายอยู่ดีนะ ตรงนี้จะเน้นเป็นความเร็วทุกชิ้นนะก็จะเป็นโจมตี HP 1 ชิ้นแล้วก็ HP โจมHP ความไวอ่ะ2 ชิ้นแล้วก็เป็นทางด้านป้องกันความเร็ว1 ชิ้นที่ใส่ป้องกันมาเพราะว่า เราเอาแค่ speed นะ คือด้าน speed เราอยู่ที่383นะไอ้883นะ speed นะ ก็ไม่ใช่ว่าผมจะใส่ซอมบี้แมน speed ใช่ไหมตัวอื่นผมจะใส่ speed ผมก็ยังใส่อยู่นะไม่ใช่ว่าผมทอดทิ้งนะ คือมันต้องมีนะครับ speed อ่ะคือผมก็ใส่ต่อนะสำหรับ speed เซตนี้นะ แล้วก็ซื้อในกลก็ใส่ speed ไป1ชิ้นนะเป็นสีทองประมาณนี้นะครับสำหรับของ speed นะอีกอย่างนึงครับสำหรับท้ายคลิปนะก็จะมาสอนนะสำหรับการใช้พลังงานนะ พลังงานนะครับที่ควรใช้นะก็คือเอามาอัพอันนี้ทางด้าน ไอ้พวกเนี้ยควรใช้กับอันนี้นะมันจะได้คูณ2มาด้วยแล้วก็จะได้เศษเอาไปอัพค่ายฝึกนี่นะค่ายฝึกนี่เอาไปอัพเวลได้นะประมาณนี้นะครับสำหรับ ค่ายฝึกนะสำหรับการใช้พลังงาน พยายามใช้อัพไอเนี้ยเศษไอ้พวกนี้เอาให้หมด อันนี้เอาให้หมดนะ เนี่ยเอาให้หมดเลยนะอันนี้ยังไม่ได้ฟาร์มเหรอเนี่ยโอ้โหพลาดแล้วยังไม่ได้ฟาร์มนะเราไปฟาร์มอันอื่นหมดละ ว่าตอนเนี้ยคูณ2ผมได้น้อยมากนะ คูณ2ผมได้แบบ 6% อะจากการใช้ทั้งหมดอะ ผมใช้พลังงานไป 1,700 อะผมได้มาแค่105นะตรงนี้นะเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับการรีวิวทางด้าน ซอมบี้แมน SSR บวกนะครับแล้วก็อัปเดตพลังทีมนะก็คลิปหน้านะครับใครที่อยากคิดเห็นยังไงแล้วก็อยากเห็นผมทำคลิปอะไร คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมให้ผมมาทำคลิปให้นะ ก็ดูถึงตรงนี้แล้วยังไม่กดไลค์และกดติดตามให้กันก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมโอเคนะ สำหรับวันนี้นะครับก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ